สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เปลี่ยนพศใหม่ผู้ใดยังไม่มีโชคก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
โอ้ยอย่าเฝ้าเว้าไอ้บ่ทันได้เปิดกล้องอยู่
อยากได้เสียงบ่
อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
อยากให้ นี่แล้วมองมอง
พศบรีรอเลยครับเดี๋ยวเพิ่นจะปล่อยตองงวดนะครับ
ครับ เอา
ปล่อยทันทีนะครับ
งวดที่ผ่านมาสองมาเป็นล้านมาดีเนาะพศ
สองมาเป็นล้านมาอีหลี
สวัสดีครับพศสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
ครับ
คุณพ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สอ
สวัสดีแอดมินทุกทุกคนนะครับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นไงเนาะพี่น้องส่งหมานกันบ่ครับ ที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาปล่อยตัวใดกับพศ
งวดที่ผ่านมาหันเลขจับคู่หลุดนะครับ แต่ว่าเลขสองก็เด่นสองวิ่งสอง
ครับ
แต่สองมาเป็นล้านงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
แต่มาอีหลีนะครับ สองมาเป็นล้าน จะมาอีหลีบาทนี้งวดนี้ ก็เลยสิ จับให้พี่ให้น้องเลยต้องงวดไปเลยบ่ต้องพิมพ์รอนะครับ
ครับ
ไม่ต้องพิมพ์รอครับ
ปล่อยก่อนคนอื่นเลยเนาะครับเนาะ
ครับปล่อยก่อนเลยครับ งวดที่ผ่านมาปล่อยสาแน่เพราะว่า มันยากหลาย แต่เฮ็ดไว้บ่ได้ออกคลิปแต่ว่าก็ได้ออกไปอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ สำหรับมือนี้แนวทาง ก็มีบ่หลายคู่หลายหางงวดนี้
นี่แหละ
เอาน้อยๆแข็งๆ ครับงวดนี้เอาน้อยๆแข็งๆเลย สำหรับ
มันเป็นเลขสูตรบ่ครับพศ
เป็นเลขสูตรเป็นเลขสูตร
อืมเฮ็ดมาดนหรือยังครับสูตรนี้
พูดถึงสูตร ถ้าสิพูดว่าถามว่า เฮ็ดมาโดนบ่ก็ประมาณสามสิบ
ครับ สามสิบปี
สามสิบสี่ปีได้สามสิบสี่สิบปีได้นะครับ
อื
มันเป็นสูตรดั้งเดิมครับ
ม ครับ
สูตรดั้งเดิม
พศได้มาจากไสครับสูตรนี้
ก็ได้มาจากไอ้ ญาติครับได้มาจากญาติเพิ่นถ่ายทอดมาให้นะครับ
อืม ครับ
เป็นญาติสนิท เพิ่นตอนเพิ่นสิเสียเพิ่นบอกว่า เอาสูตรไปบ่ว่าซั่น สูตรนี้เด็ดอีหลีเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็ส่วนมากสิเข้านะครับสำหรับเลขเด่นนี่ผิดผิดน้อยมากนะครับ คือปีหนึ่งถ้าผิดก็สิปีปีละเที่ยสองเที่ยประมาณนี้แหละครับ สำหรับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ
ตัวเดียวจั่งซี้บ่ครับ
ตัวเดียวนะครับ มันก็มีผิดอยู่มั่งเนาะ แต่ว่ามือนี้ก็เพิ่นก็เด่นมาให้ ตามสูตรของพศที่เฮ็ดมามือนี้ เด่นให้หางเดียวเลยครับวิ่งตัวเดียว
ครับ
เลขวิ่ง วันนี้ สามมาเป็นล้านครับ
สำหรับสายวิ่งสายลูด
สายวิ่งสายหลวดครับ
สามมาเป็นล้าน
สามมาเป็นล้านสำหรับ วันนี้ครับ
ครับ
วันที่สองมกราเนี่ยแหละครับ
สำหรับแนวทางสามโตวเพิ่นให้มาจากชุดครับพศ
สามตัวมีชุดเดียวครับ
อืมจะมีชุดเดียวหางเดียวเลย
สามตัวนี้มีชุดเดียวหางเดียว แต่ว่าเลขจับคู่ มันมีอยู่ ห้าชุดครับ จับคู่มีห้าชุด
สองโตว
มาเป็นล้านนี่
สามมาเป็นล้านครับ
งวดนี้บ่ค่ะ
ครับวันนี้สามมาเป็นล้าน แต่ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ เด่นที่สุดคือสาม
งวดที่แล้วสองมาเป็นล้านงวดนี้สาม
งวดวันที่สองนี่เด่นสามเนาะลุงสอ
ครับเด่นสามครับ เด่นสามพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด่นสาม เดี๋ยวจับคู่ให้ครับ
จับคู่ให้
จับคู่นะครับ มีหาคู่หาหางครับ จับคู่มาแล้วหาคู่หาหาง มีสามหนึ่ง เขียนตามเลยเด้อพี่น้องเขียนตามเลย
สมมติปากกามาจดไปเด้อครับเด้อ
มีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหกและสามแปดมีหาคู่หาหางครับ
ครับ
หลักสามอย่างเดียวเด่นสามอย่างเดียววันนี้ครับ แต่ว่าเลขสามตัว จะมาให้ชุดหนึ่งคือกันครับ ชุดสามตัวนี้ มีหกเจ็ดสองครับ
หกเจ็ดสอง
ครับให้ตัดเอาแน่นอนครับ
ครับตัดวินวินเนาะครับเนาะ
ครับตัดวินวินเอาชุดสามตัวแต่ว่างวดนี้เด่นที่สุดคือสาม สามมาเป็นล้านครับ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยตัวเดียวหางเดียวครับเลขวิ่ง
สามมาเป็นล้านหรอค่ะ
สามมาเป็นล้านสำหรับจับคู่ให้ที่เด่นๆที่สุดคือ วงกลมให้หางเดียวครับ
หางเดียว
สามหก
วงกลมไปที่สามหก
ครับ เน้นไปที่สามหกตัวเดียวครับ สำหรับวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันหกแปดเด้อนี่ อันนี้หกเก้าแก้ให้ไหมได้อนี่พศ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนพศ
ฉลองปีใหม่พ่อสอใหม่นะครับ
ครับพ่อสอใหม่พ่อสอใหม่
มาอีก
สองห้าหกเก้า
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเร็ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
น้องพญานาค
อุ้ย
อ้าวผู้ให้โชคครับผู้ให้โชค
มาจังไดล่ะฮะ มายังไงนี่มาให้โชค
มาให้โชคครับ
ไปเห็นคนหลาย
อืมคนเดียวคนหลาย
ขนาดคนหลายยังไม่ตื่นเนาะเขามา
งูดังแหงูดังแหมาให้โชคแล้ว
หมอมีพิษป่ะนี่
นะครับ
บ่
บ่
โอ้มา มาตื่นมาท่วงตัวนี่
เพิ่นมาเพิ่นมาทักทายบอกว่า
ซองเบิ่ง
สามมาแน่นอน
เฮ็ดหยังอยู่มาซองเบิ่งเนาะ
สามมาแน่นอนครับวันที่สองนี่ครับสองมกรานี่สามมาแน่นอนเพิ่นมาบอกแล้วครับ
ครับ
มาบอกแล้ว
ครับเพิ่นเพิ่นมาบอกแล้วเป็น
มือนี้มีโศกแน่นอนมือนี้
นิมิตหมายที่ดีครับ
บ้านไหนก่อน
สองมาเป็นล้านมาแน่นอนพญานาคตัวเป็นเป็นมาเลยครับ
สองกับสาม
เฮ้ยสามก็ผิดพี่น้องโทษโทษ
สามสามนะครับ
ครับเดือนที่แล้วสองมาเป็นล้าน
ตื่นพญานาคนี่เด้
วันนี้สามมาเป็นล้านครับบางหนึ่งอันตื่นตื่นแห้ง
ตื่นงู
ตื่นพญานาคตัวเป็นแล้วครับ
แต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดเมื่อกี้คือตัวไหนก็ค่ะ
สามหก
สามหกเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สำหรับคนทุนน้อยนะครับสามหกเม็ดเดียว
ครับ แต่ว่า
นะครับ
ชุดเต็มมันก็มี
ปาโชคนะคะ เอฟ ซี
นั่นล่ะชุดเต็มเฮาว่าท่านพร้อมเบิ่งเดี๋ยวเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจังเบิ่งเดี๋ยวฟังช่วยกันไปนํเนาะครับเด็กเด่นเหล็กวิ่งก็คือสามหัวนี่ครับสามตัวเดียววิ่งสามตัวเดียวครับ
ขอดูชุดเต็มนะคะ เอฟ ซี บอกว่าขอดูชุดเต็มค่ะ
เอาชุดเต็มเอาไปทั้งนี้ก่อนครับ ชุดเต็มนะครับ
ชุดเต็มมาแล้ว
ทางนี้มาก่อนเอาก่อนได้อพี่น้องเอ้ย
สามมาเป็นล้าน
สามมาเป็นล้านนะครับจับคู่ให้กะหลักสามแหละครับแต่เน้นให้สามหกหางเดียวครับเอา
ย้ำให้แน่ค่ะเมื่อกี้บอกว่าหยังก็มาเป็นล้านนะ
สามมาเป็นล้านครับ
ค่ะ
สำหรับเส้นวิ่งเส้นหลุดครับ
สามมาเป็นล้านนะคะ
ครับเอา
สาม
ไปทางนี้ครับบัตรนี้
หกเจ็ดสองสาม
สามตัวหกเจ็ดสองเม็ดเดียว
ค่ะ
ตัดเหรียญน้ำครับ ตัดเหรียญน้
สองตัวก็จะมีสามหนึ่งสามสี่สามห้าสามหกสามแปดเน้นๆค่ะพ่อสอ
ำสามหก
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
เน้นสามหกจ้ะพี่น้อง
สามตัวเดียว
สาม
ตัว
วิ่งสามตัวเดียวสามมาเป็นล้าน
สามหนึ่งสามสี่สามห้าสามหกสามแปด
เอาทางนี้พี่น้อง
สามหกจ้า
อ่ะมาถึงแล้วนะครับสำหรับแนวทางของพ่อสอหรือว่าอาจารย์สอนะครับอ่ะสำหรับสายเด่นนะครับ เด่นตัวเดียวมาเป็นล้านคือสามนะครับอย่าลืมด้วยครับเดี๋ยวสำหรับแนวทาง สาม ตัวนะครับ ให้หางเดียวชุดเดียวนะครับหกเจ็ดสองขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ ชุดเดียว หกเจ็ดสอง นะครับอ่ะสำหรับแนวทาง สอง ตัวสำหรับคนทุนน้อยนะครับ สามหก เม็ดเดียวนะครับ โตกันอย่าตัดทิมเด้อครับเด้อสามหนึ่ง สามห้า สามแปด และ สามสี่ นะครับอ่ะจะกาภายใน สาม ตัวก็อย่าลืมตัดวินวิน สอง ตัวนะครับ หกสอง สองหก เจ็ดสอง สองเจ็ด และ หกเจ็ด เจ็ดหก นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เอา